สวัสดีครับดังๆ โอ้ โอ้ อยู่นู่นน่ะโอ้ โหแขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่เรื่องก็มอง
คะยอคะแย
เรื่อง
ครับตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดนครพนมแล้วนะครับ นี่ครับ ถึงพระธาตุพนมแล้วนะครับ
ถ่ายภาพด่วนได้นะคะที
มาถ่ายเราคอยมีช่อง YouTube <laughs> ซัดบดเลยเนาะ เป็นไงครับพันด้วยหนุ่มครับ นี่พันไก่เป็นไงครับ พรานหม่องมาเยือนพระธาตุพนมแล้วครับวันนี้ครับ ดูบรรยากาศครับ โอ้โหใครนะครับ มีลำนะครับ นู่นครับ อ๋อเป็นไงครับไปไหนครับ เด็กๆไปไหนครับเทอร์โบ ไปไหนครับ โอ้ลอตเตอรี่มีขายด้วยครับ เป็นไงครับ อาจัง เห็นไหมคะ ฮะ โอ้ยหัวยุ่งเพิ่งตื่นมาคะ โอ้ครับพระธาตุพนมครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ครับตอนนี้วันออกพรรษานะครับวันออกพรรษาวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่3ครับ3 ตุลาคมครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้ครับพระธาตุพนมครับ เขามีการคัดกรองด้วยนะครับ อ๋อ มีการคัดกรองด้วยครับ หน้ากากไม่มีครับอดเข้าครับ ใครมีหน้ากากอดเข้านะครับ ครับ มีถ่ายรูปคู่ด้วยครับ มีหน้ากากแล้วเข้าได้ครับ ไปเดินผ่านประตูเขาไม่ให้อุ้ม จุดคัดกรองครับเอาป้า เดินรอบพระธาตุนะครับ เดินรอบครับ3 รอบนะครับพระพุทธธรรมพระสงฆ์ครับ ครับตอนนี้ผู้คนที่มาเดินครบ3รอบก็มาอธิษฐานแล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนมาวางไว้นะครับ นี่ครับพระธาตุครับ กี่รอบแล้วครับเนี่ยผมเนี่ยกี่รอบแล้วครับ ถือธูปดีๆสิครับ ถือธูปกลับหัวสิครับ ไหว้โว้ไหว้ไหว้โว้ โว้ครับไหว้เร็ว ไหว้ครับไหว้ ไปเร็วตี อุ้ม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  เอาโบตี โบตีครับดังๆ โอ้ โอ้ ทุกครับ ไปเสร็จแล้ว ตีเล็กต่อเร็ว อ้าวตีเล็กครับตีเล็กตีแรง
หนึ่งสองเดี๋ยว หนึ่งสอง
ทุกครับด้วยทุกครับด้วย ทุกครับด้วยทุกครับด้วยทุกครับ
ครับขึ้นหัวด้วยลูกครับ
ป้าป้าป้าโอเคเก่งมากครับ อ้าวเป็นไงครับเป็นไงครับทำบุญสนุกไหมครับทำบุญสนุกไหมครับพี่กระจังเป็นไงครับพี่กระจัง พี่กระจังเป็นไงครับ นี่ ตอนนี้ก็มีบริการ ถ่ายภาพด้วยนะครับ นี่บริการถ่ายภาพที่ ถ่าย2 นาทีได้นะครับ อ้าวฝากช่องทีมงานพรานหม่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จพิธีครับเสร็จแล้วครับ พนมครับ
เดี๋ยว วางส่งให้น้ำ
อันนี้ก็ทางเข้าเขาก็เดินกลับครับตอนนี้เราก็เดินกลับกันครับ ประตูออกครับ ครับตอนนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วอะไรนะคะ
น้ำเสร็จไปไหนอีก
ฮะ ไปบ้านปู่หนอมค่ะไปหากินข้าวเนาะ ป่ะ เด็กๆก็เริ่มหิวข้าวแล้วครับตอนนี้เสร็จเราเสร็จแล้วคนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาครับ มาเรื่อยๆเลยครับวันนี้ครับออกพรรษาครับ คนก็เยอะแยะครับ ธาตุพนมครับ อ้าวเป็นไงครับเด็กๆไปทำบุญมาสนุกไหมครับ
ไม่สนุก
สนุกไหม
ไม่สนุก
ทำไมล่ะคะ
ไม่
เดินมีน้ำด้วยรอน้องแป๊บนึงครับรอน้องแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวรถมา โอ้น้องเดินตามมาครับ เดินไปหนักไหมครับน้ำเป็นไงครับเด็กๆเด็กๆไปทำบุญสนุกไหมครับโบครับโบครับ
ไม่สนุก ไม่สนุก
เอาไปทำบุญมาทำไมไม่สนุก โบสนุกไหมครับ
โชว์กล้วยโชว์กล้วยบ้าง โชว์กล้วยบ้าง
นี่อร่อยไหมครับนั่งกินร้อนๆนะครับครับวันนี้พรานหม่องมา จากโคราชครับมาที่จังหวัดสกลนครนะครับเอ้ยนครพนมครับนครพนม มา ไหว้พระธาตุนครพนมนะครับ ไปชมกันนะครับ โบระวังล้ม โบ เล่นเลยครับโอ้โหที่จอดฮอครับ โบครับ โอ้พี่กระจังตัว พาน้องเล่นอะไรคะพี่กระจังพาน้องเล่นอะไรคะ นี่กินข้าวด้วยออกกำลังกายด้วยโอ้โห โบ โบครับ ไปเติมข้าวเร็วไปเติมข้าวเร็ว นู่นไปเติมข้าวเร็วไปเติมข้าวเร็ว กางเกงก็ไม่ใส่กระจัง เติมข้าวเร็วเติมข้าวเร็ว อ้าว สองคนนี้ทำอะไรครับ พันตุ๋ยทำอะไรครับ
ถ่ายวิวพี่
<laughs> วิวอันนี้ที่เขื่อนอะไรครับนี่
ไม่รู้อ่ะเขื่อนอะไรอะ พันนินอะไรสมิธอะไรสักอย่างประตูระบายน้ำ
นี่เขื่อนนะครับเขื่อน
เอเลนสมิธอะไรนะ
อยู่นู่นอ่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างก็มอง
ขยอขยแย
ดอกแร่